สวัสดีค่ะ ตุ๊กตาสาวสุพรรณ channel นะคะ
เราก็เลยไปจดลิขสิทธิ์ใหม่เนี่ยของเขา
นะคะมาก็ได้มาให้กำลังใจลุงพลนะคะ สวัสดีค่ะมา
ขออนุญาตบุคคลในภาพถ่ายภาพและเผยแพร่นะคะ FC ลุงนะคะ มาจากนราธิวาสค่ะ
ก็ได้นำของมาฝากเยอะเลยนะคะ
พี่เป้สวัสดีค่ะ
อยากให้ลุงพลดู ให้ใส่
ให้ใส่ ดึงหากางเกงยีนใส่นะครับใช่ FC ก็เลยจัดสรรให้เลย
นี่เป็น
นี่เป็นทรงอะไรครับ
ฮะ
ขาทรงกระบอก
กระบอกใช่ไหมกระบอก
คาเบิล
กระบอก
เพราะว่าตอนนี้เขานิยมวัยรุ่นเขาชอบใส่
เต็มรถเลยครับ
ลุงแล้วรุ่นไหนแล้วเราอ่ะ แล้วเรารุ่นไหนแล้ว
เป้คนเดียวครับใส่กางเกงคาเบิล หุ่นไม่ดีเลยคาเบิล
มันเลยมาอยู่เฮือนเจ้าอ้วนหมีพี่มันโพด
พี่น้อยแดกเดอร์เนี่ยใส่กางเกงคาเบิล
ก็ FC
วันนี้ให้ใส่วันนี้อยากให้ใส่อุ่นเลยนะค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันผ่านแล้วมาแต่งใส่อุ่นเลยนะดู อยากให้ใส่อุ่นเลยนะ ของลุงพลไซส์ L
อันนี้เอามาขายไม่ใช่เหรอ
ไม่จะให้ลุงพลเอามาฝากลุงพล
เป็นแบรนด์ของลูกเขยค่ะ
ว้าว
เป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เอง
เจ้าของแบรนด์มาเอง
ใช่ค่ะ
เนี่ยเจ้าของ
เจ้าของแบรนด์นะคะ
เจ้าของแบรนด์
นี่นะคะของมาร์คนะคะ
เคยมาเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ
ชื่อว่าแบรนด์
แบรนด์อะไรคะ
ชื่อแบรนด์อะไร
พรีเนียมค่ะ
พ
พรีเนียม
พรีเนียม
พรีเนียมค่ะ
อ๋อ นี่ไง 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 นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นแบรนด์ของมาร์ค
อ๋อ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
มีเบอร์โทรของลูกเขยเนี่ย
พรีเนียมนะ
พรีเนียนค่ะพรีเนียน
พรีเนียนค่ะ
พรีเนียน
ใช่ค่ะ
เอาเมียนก็เมียนนะครับ
เขาส่งทั่วอะไรเขาสั่ง
บ้าส่งทั่วราชอาณาจักร
ราคายังไงคะ
แม่มาจากจังหวัดอะไร
นราธิวาสแต่ลูกเคยอยู่วังน้อย
ค่ะค่ะยังตัวนี้ราคา
นี่ราคา2,000
โอ้โห
โอ้32ใส่ไม่ได้หรอกขนาดผมซื้อ34มายังใส่ไม่ได้เลย
เท่าไหร่นะคะ
มันมีหลายเกรด
1,700
แต่ละเกรด
นั่นผมใช้34ยังใส่ไม่ได้เลย
ก็1,500
อ๋อค่ะค่ะ
ชุด
ชุดเดียวกันแล้ว
โอ้ชุดเดียวกัน
มาคราวที่แล้วก็ไม่เจอ คราวที่แล้วมาเอายาหมอง มาฝากป้าสาว
สวยมากค่ะ
สวยไหมครับ
สวยมากเลย
สวยมาก
ลุงต้อง36
เหมาะกับลุงเลยค่ะ เหมาะกับลุงมาก
แบรนด์พรีเนียนนะคะ
โรงงานเอง
ใช่ไหมเป็นเจ้าของโรงงานเองเลยนะคะ
ก็ใช่ไงก็ผมมาทีหลังเนาะ
ใกล้ๆกับตลาดไทย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ชื่อโรงงาน
จะไปอัพ
พรีเนียมเลยนะคะพรีเนียมเลยนะคะ
ชื่อโรงงาน
ไม่ได้นะครับ
อ๋อค่ะ ชื่อโรงงานตามนี้เลยนะคะ
ได้ยังครับสะดุดไหมครับ
สยามสแควร์เขาก็เปิดขายตรงนั้นเหมือนกันแล้วก็
ทั้งปลีกและส่งนะคะทั้งปลีกและส่งนะคะ
ส่งค่ะ
อ๋อ ส่งอย่างเดียว
ตามนี้เลยถ้าต้องการ
สะดุดไหมครับ
โดยตรงเจ้าของโดยตรงเลย
อ๋อนี่นะคะคือเบอร์ของเจ้าของบริษัทโดยตรงเลยนะคะค่ะบริษัท
พรีเนียม
พรีเนียมนะคะค่ะ
ค่ะ
จำหน่ายเสื้อผ้ากางเกงยีนนะคะ
Contact Facebook พรีเนียนดรีมนะคะ
แล้วผมเปิดอ่านไหม
หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยนะคะ
เด้งเข้ามาแต่ละวันขนาด YouTube 150คลิปผมยังไม่ดูเลย โทรศัพท์เนี่ย สายไม่ได้รับดูนะ100 กว่าสายบางทีมันไม่ได้รับ ผมไม่ได้ถือโทรศัพท์วันนี้ผมถือผมก็ไว้ในรถไปวัดเพราะว่า เราก็ไม่รู้จะโทรไงเนาะเพราะว่าเบอร์ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นเบอร์ที่ไม่ได้เมมในเครื่อง มันเป็นเบอร์ใหม่ทั้งหมด แล้วผมก็ใครโทรมาถ้ารับได้ผมรับ
เก็บหมดแล้วครับท่าน
นี่ว่า
เก็บหมดแล้วครับขยะเก็บหมดแล้วครับพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องครับเรื่องขยะครับ
เขาโทรมาเนี่ยเขาได้เบอร์ผมไปเขาโทรมาแล้วก็
แต่ไม่รู้จะใส่ได้ไหมไปสามสี่เที่ยวมา
ใส่ลองดูเลย
ประมาณอย่างนั้นแหละไม่รู้จะ
ใส่
คือไม่ต่ำกว่า32
ได้
เกงแบนนั่นนะ
แต่ถ้าต่ำกว่า32
กางเกงแบรนด์
พี
มันเรียกไม่ขึ้นกัน
พรีเนียม
เจ้าใส่ได้ป่ะ32
พรีเนียมขนนก
เดี๋ยวคนซื้อมาสองตัวผมซื้อมาให้เจ้าใส่ไม่ได้
หน่อยดิน
34ใส่ได้ปะ
ขายส่งอย่างเดียวใช่ไหม
จะได้นะ
ขายส่งอย่างเดียวใช่ไหม
34
ขายส่งอย่างเดียว
เรามีร้านอยู่ที่ตลาดเกลือด้วยค่ะ
ใช่34ไม่ได้
เกลือนวะค่ะ
ค่ะค่ะ
อยู่ในตลาดเลย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ถ้าจะสั่งซื้อก็ตามที่
ตามเบอร์โทรนี้เลยใช่ไหมคะค่ะค่ะ
เป็นเซลล์ได้ไหมคะเป็นเซลล์
นครงาน
เป็นขายออนไลน์
ไม่ได้
ให้เปอร์เซ็นต์ไหมคะ
ต้องสาม
ติดต่อเจ้าของได้เลยเนาะ
เขาจะให้ส่วนลดเลย
ให้ส่วนลดโอเคค่ะเพื่อจะขายออนไลน์
ค่ะอันนี้นะคะ
ถ้าของปีปีเนี่ยมันมีราคา3,000 กว่าบาทคือพอจะสิ้นปีฮะเขาก็มีของประจำปีของเขาก็จะออกมาเป็นรุ่นใหม่เลย
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ
ออกทุกปีใช่ไหมคะ
ออกทุกปีแล้วก็ถ้าเราใส่แล้วลายมันขึ้นใช่ไหมเขาก็ไปประกวดว่าใครได้เบอร์
ขึ้นยังครับ
ที่สองเขารับซื้อคืนแล้วก็ให้ตัวใหม่มาให้เราใส่ใหม่
อ๋อเหมือนเป็นพรีเซนเตอร์เลย
เพราะว่ากว่าจะมาได้ว่าลูกจะยอมขับรถมาให้เนี่ยตั้งกี่เดือนตั้งแต่วันที่
มาแต่เช้า
โอ้ค่ะ
ป้าจะไอ้นี่ของลุงพลเนี่ยเดี๋ยวบอกให้มันมีใครที่มาเป็นฝีมือในหมู่บ้านลูกการ์ตูน
เอาคืนค่ะคืนมาค่ะมาคืนค่ะคืน
พรีเมียม
หนูถ่ายไว้แล้วค่ะอ๋อโอเคถ่ายกับมาด้วยค่ะถ่ายกับมาด้วยโอเค
เป็นฝีมือของราชการ
นี่นะคะ
ที่วาดเอาไว้ ฝีพระหัตถ์ ของพระองค์
นี่ค่ะ
แล้ว
พวกตามนี้นะคะ สนใจติดต่อได้นะคะ
ให้ที่นี่เป็นอุ่นไอรัก
อุ่นไอรักเอาว้าว
โครงการของ ร10นะ
ของร10
ไอรัก คลายความหนาว
ป้าแตนนี่เสื้อเหลืองป้าแตนใส่ได้ค่ะมันไซส์เล็ก
ตายเลย เมื่อเช้าไม่ได้ใส่รหัส
พี่น้อง FC มา
ผมไม่ได้คุยนะครับไม่ได้คุยดู
ฝากถือหน่อยใส่รหัสหน่อยนี่ฝากถือหน่อยแป๊บนึง
ดูทุกตรง
โหยืมไฟเด้อโทรศัพท์เด้อ
กลับมาจากประชุมก็
นี่นะคะก็มี FC เอาเสื้อผ้ามาฝากนะคะ ก็มีเสื้ออุ่นไอรัก แล้วก็เสื้อกางเกงยีนนะคะ ให้ลุงพลป้าแตนนะคะค่ะ
หลายอย่างนะ
โอเค
ครับสวัสดีครับท่านสวัสดีนะครับ ตอนนี้ก็มีFC นะครับนำเสื้อนะครับนำเสื้อมาแจกมะม่วงด้วย
อันนี้แตงโม
แตงโมแตงโมเหรอ โอ้ยเจ้ากระได
อันนี้แตงโม แตงโมแคนตาลูป
เอามีด้วยเหรอ เอามีด้วยเหรอ แตงโมแคนตาลูป
แตงโมแคนตาลูป
เอาเหรอ
อันนี้ลุงว่าเขียวเขียวเสวย
ไปได้ได้อะไร
Mango
มะม่วง
นี่ FC จากไอ้ นครราชสีมาเขาฝากมา
โอ้โห สวยจัง ของใครน่ะ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
เอ้า อยู่ได้เฉยเลย
อันนี้เปรี้ยวใช่ไหมคะตั้งแต่ยังไม่ไปวัดอะลงรถปุ๊บมาก็เรียกให้เอาแล้ว
เอาอยู่ๆได้เฉยเลย ผมมาถ่ายตั้งนานไม่ได้เลย
นี่ FC พี่เป้มาตั้งแต่นู้นเลย
ครับผม
ก็พี่เป้นี่แหละหลอกอุ้ยเช้ามาแกไม่บอกว่าขึ้นภูเขาทางคดเคี้ยวหรืออะไรแกไม่บอก
ไม่บอกเลย
ใช่ไหมอ่ะ
ตรงอย่างเดียว
แกก็บอกว่า
เคยมาครั้งหนึ่งแล้ว
แกก็บอกว่าเออเนี่ยเป็นถนนที่จะมาบ้านกกอกใช่ไหมอ่ะแกก็ไล่ไอเรามาโอ้โหมาทางกาฬสินธุ์เนี่ยขึ้นเขามาโอ้โห โค้งจะไม่รู้จะโค้งยังไง
แต่ว่าพี่เป้โกหก
ลองเสื้อนะ
อุ้ยตอนถ่ายตอนขึ้นเขาอ่ะมันตาลายเมารถ เราก็เลยไม่ถ่ายตอน
เราก็เลยมาถึงเราก็ตอบว่าพี่เป้ทำไมไม่บอกว่าทางมันคดเคี้ยว
เอ้าลุงใส่เสื้อเป็นไงเป็นไง หันหน้ามาตรงๆหน่อยลุง
หันหน้ามาหน่อย
อำเภออะไรครับ
รอเลยค่ะ
อำเภอละแงะนะครับ
ชุดยีนน่ะเขามีบอกวิธีซัก
แม่ยังดูเป้เลยเมื่อคืนเพราะว่าตอนแรกเป้ว่าจะไม่มา
อำเภอละแงะ
แต่อดใจไม่ได้
แบรนด์มาเองเลยนะครับ เป็น
ต้องเป็นเบอร์ M มันจะรับรูปพอดี
ผ้ายีนนะผ้ายีนนะครับเข้ามาแล้วก็
แล้ว มีอยู่ตัวเดียวนะ
ไม่ใส่เบอร์ L
อันนั้นเบอร์ยัง L บอก
ครับ
จะได้เบอร์ M บอก
ลงใส่เบอร์ M
L หลวมครับ
อันนี้ใหญ่
ใส่แบบนี้แหละ
ใหญ่เกิน
ไม่ต้องมองด้วยสายตาแบบนั้น
แล้วป้าจะมองอ่ะป้าจะมอง
ครับคุณ
แกไปวัดมา
ลุงลองดูนะค่อนข้างใหญ่นะลุงนะ
นี่ขี้เกียจ
ใหญ่ไปนิดนึง
ใหญ่
อ๋อพี่อ๋อน่าจะกลับบ้านนะครับ
ได้เอ็มนี่โอเคได้เขาได้มันจะนะ
ไหน
แล้วไอ้แอ
น่าจะกลับบ้านนะครับน่าจะมีธุระนะครับ
อย่าเข้ามาป่วนนะทุกท่านเนาะอย่าเข้ามาป่วนคิดดีทำดีพูดดีนะครับ ทุกท่านเนาะ
จะเป็นเบอร์ M นะครับ
หนูอำเภอ
คิดดีทำดีพูดดีนะครับทุกท่าน
อำเภอบา
เข้ามาป่วนนะขอร้องนะครับทุกท่านเนาะ
เจาะ
ค่อนข้างจะหลวมไปนิดนึงเดี๋ยวลองเป็นเบอร์ M ดูนะครับ
ค่ะแอดครับ
มากมากหลายบอกครับว่าพุ่งก้นนะ
ไม่งั้นคุย
ทุกเจ้า
กับ FC นะครับ FC ดูก่อน
ไม่ได้ไม่ได้เล็ก
มาครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรกนะคะ
มาฝากช่องตุ๊กตาสาวสุพรรณ Channel ด้วยนะคะมา
เหลือใหญ่เลยแม่ อันนี้
ไอ้นี่ L ผู้หญิงถ้าใส่ผู้หญิงไม่ใส่แล้วมันไม่ใหญ่หรอก
นี่ต้องถังเบียร์แล้วนะถังเบียร์ไหม 2X มีถังเบียร์ไหม
คิดดีทำดีพูดดีนะครับทุกท่าน
เอาของมา
ขอร้องนะครับอย่าเข้ามาป่วนนะครับเนาะขอร้องนะครับ
ก็ดูจังหวะนี้ไป
อย่าพลาดพิงถึงบุคคลที่สามนะครับเนาะทุกท่านเนาะ
เจ้าของแบรนด์มาเองนะครับไม่ธรรมดานะครับบอกไว้ก่อนนะครับชื่อแบรนด์อะไรนะเมื่อกี้เอสก็ลืม
ใช่ครับ
พีเนียนค่ะ
ทำดีพูดดีนะครับอย่าเข้ามา
พีเนียน
ป่วนเด้อครับเด้อพี่น้อง
พีเนียน
เนาะขอลองหลายๆครับพี่น้องขอลองหลายๆ
พีเนียน
เด้อ
พีเนียนค่ะ
พีเนียนเนาะ
ใช่ค่ะ
เจ้าของแบรนด์พีเนียนนะครับผม
คือยืนกอดอันลั่ง
เจ้าของแบรนด์แล้วก็เจ้าของโรงงานผลิตเองเลย
เจ้าของแบรนด์เจ้าของโรงงานผลิตเองนะครับอยู่ที่ใต้นะครับ
ถ้าขาไปนะว่ามีขายอยู่ที่ร้านที่ตลาด
ใครเข้ามาป่วนขออนุญาตFC ทุกท่านบล็อกได้
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน
นะครับเนาะ
ก่อนมาครับเดี๋ยวผมจะข้อเบอร์โทรให้
เจ้าของก็คือยี่ห้อพรีเนียมนี่ก็จะมีวางขายที่ตลาดโรงเกลือตลาด
เนี่ยไม่รู้จักอะไรมันมีหลายตัวไงมีตาบัวอะไรด้วย
ลูกชายบริหารค่ะ ลูกชายบริหาร
ที่กรุงเทพก็มีก็ขายอยู่ที่สยามสแควร์
ค่ะ
มี
อันนี้สาม FC บล็อกเองเลยนะครับเนาะใครเข้ามาป่วนนะครับทุกท่านเนาะผู้ใดเขามาบื้นมาว่าพื้นก้นน่ะบล็อกได้นะครับเด้อพี่น้องนะครับเด้อคิดดีทำดีพูดดีนะครับเนาะทุกท่านเนาะขอบคุณมากนะครับ
ก็มีหลายอย่างนะแต่ว่าตอนนี้
มีของมาฝากเยอะเลย
วันนี้วันดีนะครับเนาะทุกท่านเนาะวันนี้วันดีนะครับเนาะ
FC เอาของมาฝากเยอะเลยผลไม้
ให้ยังไงให้ยังไงให้ยังเลยมันนี่ให้ยังไง
แอปเปิ้ลเสื้อด้วยนะคะ
กับมะม่วงด้วย
หลายๆอย่างค่ะ
ว่าบ่ได้ส่งครับบ่ได้ส่งครับเพราะว่าครับมันสิเหี่ยวครับพี่น้องเหี่ยวครับ
เอาเป็นแมนเป็นแบรนด์
ของเสื้อนี้เป็นของรัชกาลที่10นะคะ เป็นของโครงการอุ่นไอรัก
อ๋อค่ะค่ะขออนุญาตถ่ายนะคะ
เนี่ยเป็นโครงการอุ่นไอรัก
นี่นะครับรัชกาลที่10นะครับเนาะเสื้อรัชกาลที่10นะครับ
มีลูกนั่นแหละลูกเขา
เห็นเหมือนเดิมอ๋อฟองใจบล็อก
สวยค่ะ
ครับผม
อันนี้ปกติที่ร้านขาย
ซื้อตลาด
ไอ้นี่ต้องซื้อที่ 904 เลย
วันนี้วันดีนะครับ วันนี้วันดีครับคิดดีทำดีพูดดีนะครับ ทุกท่านเนาะ
ไปซื้อในสำนักพระราชวัง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวกัปตันเหนียวไหมกัปตัน ตัวห้าแหม่เขาในวัง
เดี๋ยวจะเอาเบอร์
มีหลายสีนะคะมี
ซื้อที่บ้านซื้อที่โครงการน่ะที่โครงการอุ่นไอรักเนี่ยเพราะว่าไปเที่ยว
โอ้ย
อันนี้เป็นเสื้อมาเลยนะ
พา FC ลมแล้ว
ธรรมดานะครับ เสื้อนี้นะครับ อาจจะไม่มีขายทั่วไปนะครับเนาะ
นี่นะครับทุกท่านเนาะ
นี่นะคะ แม่เจ้าของโรงงานมาเองเลยนะคะ เจ้าของแบรนด์ด้วยนะคะ
ถ้าท่านใดเข้ามาป่วนก็ ขอ
อ๋อขอบคุณ FC Tukta สาวสุพรรณ Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กดไปที่3 จุด จะมีบอกว่า ไปที่720
มีแอปเปิล3และมีสาลี่
มามามา
มีมะม่วงมัน3
โอเค